ถ่ายถ่ายถ่ายอินเสิร์ตนาง
พี่เนทพี่เนทเขาถ่าย insert พี่เนทอยู่
น้องเสียดายมันล้มอ่ะอยู่ดีก็ล้มอ่ะ
เป็นห่วงใครมากที่สุดคะเลือกใครคะเอาเลือกเลือกเลือก
หมดเลยเอาหมดเลย
ทั้งหน้าเนี่ยหน้าพี่คชาน่าสงสารสุดอ่ะ
เธอเธอถ่ายรูปกับพี่กระจายหน่อยรูปนี้ล้อหรอ
ก็จะ
เอาแล้วลูกอื่นไม่หล่อเหรอ อ๋อตกใจหน้าตัวเอง
โอ้โหอย่างนี้หรอ
เออเออเออ
แล้วล้มไปทั้งอัน
หนึ่ง
เฮ้ยล้มล้มแล้ว
หนึ่งสอง
เราอยากเขาอยู่ด้านหลัง
พี่แจ็คดูแล้วไฟ follow จับที่หน้าพี่คชาจริงๆ ดูดิ
ไม่ใช่ follow เธอ
มันมืดอ่ะ พี่แจ็คเอาใหม่มันมืด
เด็กเจเจ
แบบว่า
พี่พี่เพิ่งเห็นเด็กเจเจ
มืดอะเขาไปเขาพี่คชาหน้าสว่างคนเดียว
ฮะ
เพิ่งเห็นแท็ก
เอาจริงเหรอ
หนึ่ง
เด็กจะ
หนึ่งสอง
จะลอง
ไม่ได้ยังไงก็สว่างอยู่ดีอ่ะ
ฉันว่าถ่ายกับตัวจริงดีกว่า
แล้วขอหน้าอย่างนี้ไง
พี่ขอกล้องหน้าหน่อย
ได้ค่ะ โอ้ยน่าจะกลับดีไหมเนี่ย
แล้วเขาเริ่มกี่ทีกี่กี่โมงอ่ะ
ไม่กลับหนูก็ไปเที่ยวฟิวเจอร์
โอ้เช้าเลยค่ะ
ห้าโมง
หน้านี้ก็มีห้างนะ
อุ้ยเช้าเลยค่ะนะ
เฮ้ย เปิดแล้วเที่ยงแล้วลูกไปเที่ยวฟิวเจอร์ก็ได้
เปิดแล้ว
ไม่ได้หมายถึงว่าแนทอยู่นี่ถึงเย็นเลย
อ๋อ
ห้างนี้ก็มี
เย็นนี่คือห้าหกโมงเย็นเลยใช่ไหม
เนทก็นอนเล่นที่กองไงลูก
ทุ่มเลยอ่ะ
นั่งกิน
ไม่
ฮะเป็นทุ่มเลยเหรอ
ทุ่มเลยเหรอไม่เย็นแล้วเรียกค่ำแล้ว
ด้านหน้ามันก็มีห้างเนี่ย
อ๋องั้น
เฮ้ยถ้าเป็นทุ่มมาได้
อันนั้นเขาเรียกมืดละ มันไม่ค่ำละ
กลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะ
เออ
นอนเหรอถ้ารถจะติดได้อะจะประมาณ
โทรบอกโทรบอก
หนูตื่นเช้าหนูก็กลับไปพักก่อนเลย
โทรบอกพ่อยังอ่ะกว่าพ่อจะถึงอีก
เดี๋ยวขอห้องหน้าอย่าเพิ่งอัดคลิปเด้อ
ก็ไปนอนข้างบนก่อน
ไม่อยากติด
เดี๋ยวนะพี่โอเอ้ย
เหมือนแสงไม่ค่อยโอ
พี่โออะไรวะ
พี่เปิ้ล
เคเลยอะ
พี่เปิ้ล
อ่ะ
ถ้ามีหูฟังกัน เอ๊ะแต่ว่าแพทย์เขามีไหม
มาฮะหมา
มีอะไร
หูฟังอะหมอ
หูฟังแบบสะเบ้า
เราต้องใช้ไหม
โอ้โหฟังเบาๆแล้วหมอก็แรปโยเลย
เขาไม่ได้ตรวจทุกคนใช่ไหม
ตุดหมาหมา
ทำทำหน้าแบบนี้เลยได้ไหมคะ
พี่ชายขอหน้านี้ได้ไหม
ทำไงอ่ะ
ไม่ทำได้นะ
ทำไงดิ
เหมือนไหม
ตาไม่ตาตาต้องไม่เท่ากันข้าง
เธอเราอยากถ่ายรูปให้เธอถ่ายรูปกันน่ะ
ตาต้องไม่เท่ากัน ตาต้อง
พี่เนทพี่เนทถ่ายรูปกับพี่ พี่กระชาหน่อยสิทำไมมันมืด
ทำหน้าอย่างนี้นะ
อ่า
ทำไมมันมืดอ่ะเธอ
มาฝั่งนี้เลยคะมาฝั่งนี้ค่ะ
เหยียดวะ
ใช่ค่ะ ใช่ นั่นแหละ
เออใช่หนึ่งสองสามในเรื่องรักกันบ้างไม่รัก
เจอกัน เจอกันค่ะอุ้ย
ดูดู
มีมี่เขาจะไป fitting ละครเรื่องต่อไป
ฟิตอะฟิตหมดเลยอะ
เป็นนางเอกด้วย
ฟิตหมดเลยอะ
แรง
บอกพี่ฟ้าขอโทษที Yeah. Yeah. โอเค
หมุนหน่อยไหมอาซาน
เฮ้ยโหนเลยเหรอ
เฮ้ย อย่าให้เน็ตเอื้อมนะเดี๋ยวดึงอีก
ไม่น่ารอด รอได้ค่ะ ไม่ไปไหนค่ะ อย่างนี้โดด รอแถวเนี้ย
อย่าเลยลำบาก
ค่ะ เอาเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะตอนนี้รอเนี่ยต้องถ่าย
ต่อ
โอ้ย พี่แฟนครับ โอ้เจ้านาย
ค่ะ
เจ้านายตามแล้ว
แฟนแฟนคลับค่ะ
กล้องนี้หน่อยครับ หนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับ หนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ตอนนี้หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ลูก
เย้ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะพี่เราสัมภาษณ์นี้ได้ไหมคะ
ค่ะ
โลตรงไหนคะ
นั่นนึกว่าเป็นพ่อของน้องเขานะ